สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญยิ่งนิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงโปรดดลบันดาลและประทานพร ให้พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ